ทำธุรกิจออนไลน์ต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทน สวัสดีครับทุกท่านผมคำผางพงษ์ทับทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท4ไล้ฟ์ประเทศไทย คลิปนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีการในการสร้างสื่อหรือว่าสร้างภาพเพื่อที่จะนำเอาไปโพสต์ในกิจกรรมของธุรกิจออนไลน์ของผมใน Google Business เราไปชมกันเลยนะครับ หลายคนนะครับอาจจะยังไม่รู้จัก Google Business นะครับเมื่อคุณมี Gmail นะครับ เครื่องมือในการที่จะทำธุรกิจออนไลน์ใน Gmail นั้นมันก็มีอยู่หลายตัวนะครับ ให้มาดูทางด้านขวามือนะครับ ขวามือบน คลิกลงไปนะครับ เราก็จะเห็นทั้ง YouTube นะครับ Google Translation นะครับ ภาพถ่ายอะไรต่างๆ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แม้กระทั่งฟอร์มนะครับ การสร้างฟอร์มต่างๆ ก็มีให้ใช้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ วันนี้ผมจะ ทำภาพนะครับ เพื่อประกอบกับการโพสต์ลงใน Google Business นะครับ อันนี้นะครับรูปของร้านค้าสีฟ้าๆนี้นะครับ เอาละคลิกลงไปเลยนะครับ Google Business นะครับ มันก็เหมือนกับเพจใน Facebook นั่นแหละครับ คือเราสามารถที่จะสร้างได้หลายๆอันนะครับ อันนี้ผมก็ทำไว้หลายอัน แต่ว่าที่จะใช้ประโยชน์ได้นะครับ คือต้องยืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งผมก็ทำไว้หลายหัวข้อนะครับ แต่ปรากฏว่าที่อยู่ของผมมีอยู่ที่เดียวนะครับ ผมก็เลยไม่อยากจะเรื่องมากนะครับ ก็คือยืนยันเอาที่เดียวก็คือ4ไล้ฟ์อุบลราชธานีตรงนี้แหละนะครับทีนี้เรามาดูนะครับ คลิกเข้าไปดูผลงานของเรานะครับ อันนี้ก็คือ หน้าตาของ Google Business นะครับ ตรงนี้นะครับช่องที่2นี่ก็คือโพสต์ซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับ Google Business นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่อยากจะรู้ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เพื่อผมจะได้เอามาอธิบายเพิ่มเติมตามที่ผมได้ทำตามที่ผมได้รู้นะครับทำไปด้วยนะครับ ก็อ่านไปด้วย ไม่ได้มีการเข้าคอร์สเข้าอบรมอะไรที่ไหนนะครับ ก็คือทำตามที่เราเข้าใจนะครับ เอาละครับ นี่คือ ขนาดภาพที่เราจะได้นำมาโพสต์นะครับ ก็มีอยู่หลายแบบขนาดแบบนี้นะครับ แล้วก็ขนาดแบบนี้ก็ได้นะครับ เราไปดูว่าผมทำยังไงนะครับ แต่ผมก็ทำทุกวันอยู่หรอกนะครับ เราก็มาที่ Photoshop เลยนะครับ การที่มา Photoshop เพราะว่า Photoshop นั้นเราสามารถตั้งค่า ขนาดของภาพได้นะครับ ว่าเราจะขนาดไหนนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับที่ผมทำไว้นะครับ นั่นก็คือผมเซฟเป็นไอ้นี่แหละ Photoshop ตรงนี้นะครับ ผมเซฟไว้เพื่อที่จะมาแก้ไขเอาภายหลังนะครับ นี่คือขนาดภาพที่จะมองเห็นใน Google Business นะครับ ก็ประมาณนี้เรามาดูว่าขนาดประมาณเท่าไหร่นะครับ ขนาดประมาณเท่าไหร่ ครับ ก็ 540 นะครับ 540 ถึง 540 นะครับ กว้าง 540 แล้วก็สูง 405 นะครับ ซึ่งขนาดนี้นะครับ ถ้าว่าเป็นภาพเรียบร้อยแล้วมันก็น้ำหนักภาพมันก็ไม่เยอะดีนะครับ แต่ว่าความคมชัดมันอาจจะเบาบางลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นผมก็จะเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็มาที่ Image Size นะครับ แล้วก็ คลิกนะครับมาที่นี้นะครับ เราก็แก้ไปเลยนะครับ ให้มันเป็นสัก 750 พิกเซลนะครับ เห็นไหมมันก็จะขึ้นตามสัดส่วนของมันนะครับ เอาละครับ เพื่อที่จะได้ภาพที่ชัดเจนนะครับ แต่ก็คือสัดส่วนนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะกึ่งจัตุรัสนะครับ แต่ไม่ใช่จัตุรัสจริง ๆ นะครับ ทีนี้เราได้ขนาดของภาพที่เราจะทำมาแล้วนะครับ เราก็ไปที่ภาพนะครับ ว่าเราเก็บภาพที่จะโพสต์ได้ที่ไหนนะครับ คือผมก็ไม่ได้ว่ามี โอกาสที่จะไปถ่ายภาพอะไรมากมายที่ไหนนะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีการในการที่จะเก็บภาพแล้วก็มาแต่งภาพเอานะครับ เนี่ยผมก็ใช้วิธีการเก็บภาพจากโน่นจากนี่มาทีนะครับ คนโน้นโพสต์คนนี้โพสต์ โดยเฉพาะบริษัท4ไล้ฟ์นะครับ เป็นธุรกิจ4ไล้ฟ์นะครับ เป็นธุรกิจนานาชาตินะครับ มีอยู่ 81 ประเทศนะครับ แต่ละประเทศเขาก็จะโพสต์ของเขานะครับเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราก็ไปยืมไปอาศัยเขานะครับ ไปอาศัยเขา เพื่อมาทำเป็นวัตถุดิบในการที่จะโพสต์ของเรานะครับ สมมติว่าเราเอาภาพนี้นะครับ ภาพนี้เป็นผลิตภัณฑ์อะไรเอ่ย เป็น chewable นะครับ chewable นี่มันภาพมันใหญ่นะครับ เราก็ ทำให้มันเล็กลงก่อน นะครับ เอาให้มันเห็นอย่างนี้นะครับ ปรากฏว่าด้านขวานะครับ มันไม่เต็มนะครับ ผมก็ใช้วิธีการนี้นะครับ ก็คือ copy ตรงนี้เลยนะครับ copy ตรงนี้นะ Ctrl J นะครับ ได้มาแล้วครับ แล้วก็มา Free Transform นะครับ ก็เลื่อนมานะ พอไหมพอไหมเลื่อนมาทางนี้นะครับ ขยายอีกนิดหนึ่งก็ได้นะฮะเลื่อนมานะครับ มันยังไม่เต็มนะครับ แล้วก็ ลบส่วนที่มันคล่อมกันนะครับ อันนี้มันเป็นเส้นอยู่ใช่ไหมครับ มันเป็นเส้นอยู่ มันเป็นเส้นอยู่เราก็ กลบเส้นนิดหนึ่งนะครับให้มันเป็นเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ นะครับเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับยังไม่เต็มใช่ไหมยังไม่เต็มเราก็ copy layer ใหม่นะครับแล้วก็เลื่อนออกไปอีกนะครับ เลื่อนออกไปอีกอ่ะทีนี้ได้แล้วนะครับพื้นที่นี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับคือพื้นที่ทางด้านขวามือคือพื้นที่ที่เราจะ ได้ใส่ข้อความนะครับวันนี้ก็จะโพสต์เป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับเพราะว่า ผลิตภัณฑ์ของบริษัท4ไล้ฟ์นั้นซื้อได้เกือบทั่วโลกนะครับถ้าเราถนัดที่จะเป็นภาษาไทยเราก็พิมพ์ภาษาไทยเลยก็ได้นะครับ ไปที่เว็บไซต์นี้จากอเมริกานะครับคลิกไปที่ผลิตภัณฑ์นะครับ Chewable นะครับเอาข้อมูลนะครับเอาข้อมูลถ้าเกิดว่าเรา ยังไม่ได้ช่ำชองในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับสำหรับท่านที่ไม่มีความช่ำชองในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับนี่ครับ Chewable ความจริงเนี่ยก็เขียนได้นะครับแต่ว่ามันจะเยินเยอะคือคลิปมันจะยาวนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องมานั่งเขียนให้ดูนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ เอาง่ายๆว่าเราจะโพสต์ตรงนี้นะครับเราก็เอาชื่อมาก่อนนะครับ เอาชื่อมาก่อนยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าผลิตภัณฑ์ละของเราชื่ออะไรนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราชื่ออะไรนะครับเปลี่ยนตัวอักษร นะครับแล้วก็วางตัวอักษรลงไปนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ของเรานะครับชื่อผลิตภัณฑ์นี้ 4 Life Transfer Factor Chewable นะครับ แต่ว่าอันนี้มัน เราย่อลงอีกหน่อยนะครับเอาสัก40ก็แล้วกันนะครับ40ก็กำลังดีนะครับ40ตอนนี้ตัวหนังสือมัน นะครับเปลี่ยนตัวหนังสือให้มันชัดเจนนะครับอ่านชัดเจน อันนี้น่าจะดีกว่าไหมหรือจะสีฟ้าเอาสีนี้ดีกว่านะครับ เรียบร้อยใส่คุณสมบัตินิดหน่อยนะครับ เรามาดูว่าเราจะใส่คำไหนเพื่อเป็นการ เราจะใส่คำ เพื่อที่จะให้ผู้ดูได้รู้เนื้อความนิดหน่อยนะครับ เอานะครับ เอาตรงนี้เลย Boost Natural Killer Cell Activity in นี่นะครับตัวนี้ เอา T cell B cell T B cell T cell นะครับ มาที่นี่นะครับแล้วก็มาพาร์ทเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนตัวหนังสือให้มัน เข้าลักษณะนะครับ อันนี้นะครับมันใหญ่ใช่ไหมเราก็ ปรับขนาดมันสักหน่อยนะครับให้มันเหลือสัก36เป็นไง36ก็ไม่ได้อีกนะครับ36ก็ได้สัก30อ้าว30พอได้นะครับเดี๋ยวขยับตัวหนังสือให้มัน ชิดเข้ากันอีกหน่อยนะครับ อ้าวไม่ใช่นะครับ ชิดเข้าไปอีกหน่อยนะครับ โอเคนะครับ หรือจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับปรับแต่งตัวหนังสือ นะครับนี่เราก็ได้เนื้อหาเพื่อที่จะ อธิบายภาพ เบื้องต้นนะครับ คือพอเห็นภาพปุ๊บก็จะเห็นเนื้อหาตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็เซฟนะครับ เซฟเป็น JPEG นะครับ แล้วก็คือเราตั้งผมตั้งโฟลเดอร์ไว้แล้วนะครับว่า Google Business นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องตั้งอะไรมากนะครับไม่ต้อง ก็เพื่อความรวดเร็วก็มีอยู่ภาพหนึ่งแล้วก็เป็นภาพที่2ก็แล้วกันนะครับ เซฟ นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 394K นะครับ คือตรงเนี้ยถ้าเกิดว่า เราต้องการอยากจะให้ภาพมันโหลดเร็วนะครับเราก็ปรับตรงนี้ให้ลดลงนะครับ ตัวนี้เหลือ 144K มันก็ยังสูงนะครับ เอาสัก 100K เป็นไง โอเคนะ112นี่ก็โอเคนะเมื่อกี้มัน300กว่าใช่ไหมอันนี้มันเหลือ100กว่า100อ่อนๆนะครับ เราก็คงจะโอเคแล้วล่ะนะครับมันก็เหมาะที่จะโหลด เวลาคนชมนะครับก็จะได้ดูภาพได้เร็วขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าภาพมันใหญ่ภาพมันหนัก มันก็จะโหลดช้านะครับคนดูก็จะเบื่อ ก็จะทิ้งโฆษณาเราไปนะครับไม่ดูนะครับเห็นว่าก็โอเคนะครับเอาละครับทีนี้ได้มานะครับเอาเป็นว่าภาพเดียวก็แล้วกันนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าต่อไปคือทำยังไงอันนี้พอเข้าใจนะครับว่าการทำภาพก็คือ1เตรียมขนาดของภาพนะครับว่าเราจะเอาภาพขนาดไหน2เราก็ต้องมีภาพสะสมของเรานะสต็อกภาพของเรานะครับ ตัวนี้เปลี่ยนนิดหนึ่งนะครับรู้สึกว่า ตัวหนังสือกับหัวกับตัวนี่มันหัวกับเนื้อนี่มัน สีเดียวกันนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนนี่เปลี่ยนเป็นสีอะไรดี เปลี่ยนเป็นสีดำไหม ก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่ นะครับเปลี่ยนเป็นสีแดงไหมเอา สีแดง ก็ดูจะโหดร้ายไปนะครับ สีอะไรดีอ่ะเอาสีส้ม เอาสีประมาณนี้ดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันจะชิดขอบชิดอะไรเกินไปนะครับขยับอีกนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ขยับอีกนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ดึงลงมาอีกนิดนึงอ้าวกำลังพอดี นะครับเมื่อกี้เซฟไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้เซฟไปแล้วนะครับเอาเซฟใหม่นะตั้งเป็น JPEG นะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลบตัวเก่านี้ทิ้งซะนะครับ เก็บไว้ก็เกะกะนะครับ ลบไปแล้วก็เซฟใหม่นะครับ ก็111นะครับทีนี้กลายเป็น111แล้วเพราะว่า <laughs> สงสัยเราย่อขนาดตัวหนังสือลงเมื่อสักครู่นี้นะครับย่อหัวลงนิดหนึ่งนะ ได้ลดลงไปได้อีก 1K นะครับ นะครับเรียบร้อยทีนี้เราก็ไปที่Google Business ของเรานะครับ Google Business ของเรานะครับตรงด้านขวามือนี่สังเกตนะมี วงกลม สีน้ำเงินอยู่ตรงนี้นะครับเราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะถามเราว่า ถ้าช่วงนี้นะครับมันจะถามว่าจะอัปเดตโควิดหรือเปล่านะครับคือไม่ต้องงงนะครับหลายคนมาถึงตรงนี้แล้วงงโอ้ยกูจะทำไปยังไงต่อนะครับก็คือ หัวข้อแรกนี้ก็คือเขาต้องการอยากให้เราอัปเดตว่าเราเจอสถานการณ์โควิดยังไงนะครับเราไม่เจอเราก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับเราก็บอกว่า มาที่ เมนูที่2นะครับว่ามีอะไรใหม่ของเรานะครับ เราก็ใส่ภาพนะครับช่องแรกนี้นะครับ จุดไข่ปลานี่ก็คือใส่ภาพนะครับเราก็ไปเลือกภาพในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ภาพ ผมตั้งชื่อว่า Google Business นะครับเนี่ยภาพนี้นะครับแล้วก็คลิกมาเปิดปุ๊บนะครับ คลิกมาเปิดแล้วเนาะ เอาเปิดมาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เนื้อหานี่มันชัดเจนขึ้นนะครับเราก็อาจจะเพิ่มภาพขึ้นมาอีกหน่อยก็ได้นะครับเมื่อกี้ตรงนี้ เพิ่มภาพเข้ามาอีกหน่อยนะครับ ก็มาดูรายละเอียดตรงนี้ Google นะครับตรงนี้มันจะมีคำอธิบายใช่ไหมครับ นี่เป็นคำอธิบายของผลิตภัณฑ์นะครับ เราจะทำยังไงเราจะถ่ายหน้าไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ถ่ายหน้าไว้นะครับแล้วก็ลากมานะครับ ลากให้ได้ขนาดที่เราพอใจนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับขนาดนี้เดี๋ยวเราเอาไปแก้เหมือนเดิมคัดลอกนะครับ เอาตัวนี้ยังไม่สวยเท่าไหร่ขึ้นไปอีกนะครับคัดลอกนะครับ คัดลอกเสร็จเราก็มาที่ Photoshop เหมือนเดิมนะครับภาพนี้ยังอยู่นะครับ เราก็ทับไปเลยนะครับทับไปเลยทับไปเลย เอาไป layer สูงๆนะครับแล้วก็ paste เลยนะครับ มาแล้วนะครับทีนี้มันจะใหญ่กว่าสูงกว่านิดหนึ่งนะครับเราก็ย่อลงไปอีกนะครับ มาที่ Free Transform นะครับ นะครับโอเคนะฮะ ทีนี้ลองขยายดูที่จะอ่านได้ไหมนะอ่านได้นะฮะชัด100%เนี่ยชัดเจนนะครับอ่านได้ชัดเจนนะครับบางทีถ้าเกิดว่า 100% แล้วมันยังอ่านไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องไป อย่าเอานะ <laughs> คือมันจะไม่สวยงามนะไม่มือโปรนะไม่มือสากลนะทีนี้มันจะมีภาพตรงนี้นะเราก็สร้าง layer ใหม่ตรงนี้ขึ้นมาเลย ทับไว้นะครับ แล้วเราก็เลือกสีนะครับบางทีสีขาวเหมือนกันแหละแต่มันไม่ขาว100%นะครับเราก็ต้องเอาให้มันเหมือนกับภาพที่เราเอามาเนี่ยนะครับ เราก็เลือกสีมาแล้วนะครับเราก็เทสีเลยครับ พัวเห็นไหมครับ หรือเราจะถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบเราอยากให้มันเกิดความแตกต่างแหละนะครับระหว่างภาพกับพื้นนะครับเราก็มาแก้ใหม่ก็ได้นะครับ ก็เอาสีประมาณนี้นะครับแล้วก็เท เห็นไหมฮะ ให้มันรู้ว่า จริงๆแล้วภาพนี้มันเป็นอย่างนี้เกิดเมื่อกี้ คือดูแล้วมันสบายตากว่ากันนะครับเราก็เอาแบบนี้ก็ได้นะครับมันจะดูว่า อันนี้คือส่วนของภาพนะครับอันนี้คือ background นะครับเสร็จแล้วเราก็ save ซะนะครับ save เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ JPEG เหมือนเดิมนะครับ JPEG แล้วก็ทำเป็นภาพที่3นะครับ อ้าวนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ไปที่งานของเราเมื่อสักครู่นี้คือทำสดๆนะครับเนี่ยทำด้วยแล้วก็โพสต์ทำด้วยแล้วก็โพสต์ไปด้วยนะครับเป็นการนำข้อมูลขึ้นสู่อินเทอร์เน็ตเพื่อให้ผู้คนได้รู้ว่าเราจำหน่ายขายอะไรนะครับส่วนเนื้อหานะครับเราก็ มาเอาที่นี่แหละนะครับที่ของบริษัทนี่แหละนะครับในเว็บไซต์นี่แหละนะครับแล้ว Copy ไปเลยนะครับ อันนี้เป็นโพสต์ ภาษาอังกฤษนะครับดูว่ามันเป็นยังไงนะครับนะครับเราอาจจะเว้นวรรคหน่อยก็ได้นะเพราะว่ามันเต็มพืชไปอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องพอเข้าใจประโยคเป็นยังไงนะครับ คือถ้าเกิดเราไม่รู้จริงๆเราก็แยกประโยคนะครับอย่างสังเกตนะเนี่ย full stop นะครับ full stop ตัวนี้แสดงว่าจบประโยคแล้วเราก็ enter ไปเลยนะครับ มันจะแยกประโยคนะครับ แล้วก็ดูว่า full stop อยู่ตรงไหนอีกนะครับ คลิก edit โยก แล้วก็มาใน full stop อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ ต้อง enter 2ทีนะฮะมันไม่งั้นมันก็ไม่แยกนะ นะครับแล้วก็สุดท้าย full stop อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ three ตัวนี้นะครับเอาออกเลยนะครับเพราะว่า three ในวงเล็บเนี่ยมันก็ three เหมือนกันนะครับ3เหมือนกัน โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเราเอาข้อมูลมาจาก 4ไล้ฟ์ อเมริกานะครับก็คือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็ต้อง copy เอา URL ตรงนี้นะครับ คลิกซื้อได้นะครับ สั่งซื้อออนไลน์นะครับคลิกตรงนี้สั่งซื้อออนไลน์แล้วก็ใส่ลิงก์เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็เผยแพร่เลยครับ นี่ครับนี่คือวิธีการในการโพสต์ Google Business นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาดูนะครับเขาก็จะเห็น นะครับมันก็เป็นเหมือนสไลด์ให้เราดูนะครับถ้าเกิดว่าเราจะใช้ภาพเดียวก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ โพสต์ให้เป็นประจำ เพื่อที่จะสร้าง traffic ให้กับธุรกิจของเรานะครับธุรกิจ 4ไล้ฟ์เป็นธุรกิจออนไลน์ 100% ได้นะครับและสามารถที่จะจำหน่ายขายได้ทั่วโลกนะครับอย่างนี้นะครับอย่างสมมติว่าสั่งซื้อออนไลน์นี่นะครับคลิกตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะมาเปิดที่เว็บไซต์ที่อเมริกานะครับลูกค้าก็สามารถที่จะคลิก ใส่ตะกร้านะครับแล้วก็ไปจ่ายเงินเราก็จะได้คอมมิชชั่น 25% นะครับ ใครที่สนใจต้องการอยากจะได้เว็บไซต์นี้ฟรีนะครับก็สามารถที่จะสมัครได้นะครับ คลิกสมัครได้นะครับมันก็จะมีเป็นภาษาไทยนะครับนี่ก็เราก็ลงชื่อเข้าเป็นสมาชิกคลิกเข้าไปเลยนะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำธุรกิจคุณก็จะได้ส่วนลดได้ของแถมส่วนลดในผลิตภัณฑ์เนี่ยราคานะครับราคาลดลงไปให้ 25% นะครับและคุณก็ยังจะได้ผลิตภัณฑ์แถมและก็รวมไปถึงการสะสมคะแนนเพื่อที่จะแลกสินค้าเอามาใช้ฟรีนะครับแล้วก็ส่วนที่ 3 ที่สมาชิกจะได้นั่นก็คือส่วนลด 25% เมื่อชำระเงินตามเงื่อนไขที่บริษัทว่าไว้นะครับ ส่วนลดได้แล้วนะครับของแถมของแลกนะครับได้แล้วนะครับแล้วก็ส่วนลดทันทีนะครับส่วนลดทันทีอีกนี่ก็คือประโยชน์ของการเป็นสมาชิกกับบริษัท 4ไล้ฟ์นะครับจากนั้นนะครับคุณก็คลิกลงทะเบียนได้เลยนะครับก็กรอกตามนี้นะครับ ตามข้อมูลนี้นะครับแล้วก็ดำเนินการต่อไปถ้าคลิกข้อตกลงก่อนนะครับ2ข้อนี้นะครับแล้วก็ดำเนินการต่อไปนะครับอันนี้คือวิธีการในการที่จะเข้าร่วมเป็น ผู้จำหน่ายกับบริษัท 4ไล้ฟ์นะครับแล้วก็ รับเว็บไซต์ฟรีตรงนี้นะครับเพื่อที่จะไปทำเป็นร้านค้าออนไลน์คุณสามารถที่จะนำเอาลิงก์ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนำลิงก์ไปแชร์ตามที่ต่างๆได้นะครับถ้ามีการคลิกซื้อเข้าไปนะครับคุณก็จะได้คอมมิชชั่น 25% นะครับง่ายไหมครับไม่ต้องลงทุนซื้อสินค้าไม่ต้องกักตุนสินค้าไม่ต้องนำส่งสินค้า โฆษณามีการคลิกสั่งซื้อได้ 25% นะครับแนะนำเพื่อนเข้ามามีเว็บไซต์ฟรีๆแบบนี้นะครับก็ได้อีก 64% ใน 10 ชั้น นะครับตามแผนการตลาด multi-level ที่บริษัท 4ไล้ฟ์ใช้อยู่นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกับผมคำผางพงษ์ทับทิมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปดีๆจากธุรกิจ 4ไล้ฟ์มีให้คุณได้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับ สุขภาพดีมีเงินใช้โชคดีตลอดไปนะครับสวัสดีครับ